มาค่ะ รวมท่าเล่นเอวกันนะคะ วันนี้จีก็รวบรวมไว้นะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอใหม่เนาะ ก็จะคือเป็นการเอารวมวิดีโอเก่ามา mix ไปก่อนเนาะ อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เจ็บข้อมือ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำท่านะคะ ลดเอวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือ ท่านี้นะคะ ก็คือให้เรางอมาที่เข่า นะคะ แล้วก็ข้างหนึ่งเอามือแตะที่ปลายเท้านะคะ เราจะทำด้วยกันสองข้างทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ ทำตามวิดีโอไปเรื่อยๆค่ะ ใครสนใจนะคะ เข้าโปรแกรม ออกกำลังกายฟรีก็สามารถแอดไลน์ที่ @sexyfit ใส่แอดนะจ๊ะ ทำตามเลยค่ะ อย่าลืมเขม่าท้องจังหวะขึ้นนะ ท่านี้นอกจากได้เอวแล้วก็ยังได้หน้าท้องด้านข้างด้วยนะคะ มา ทำไปเรื่อยๆ ขึ้นและลง ทำไปเรื่อยๆจ้า เขม่าท้องอันนี้ก็คือ ข้างซ้ายของเรานะจ๊ะ เราจะสลับกันถ้าเราใช้ขาข้างขวา แขนข้างซ้าย ถ้าแขนข้างซ้าย ขาข้างขวาค่ะ ทำวนไป ใกล้แล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือข้างหนึ่งนะ เราจะทำวนสองข้าง พักแป๊บนึงนะคะ หายใจเข้าและออก เข้าและออก มาค่ะ ถ้าเราพร้อมกับ ท่านะคะ ไม่ใช่ดิเซตที่2อีกข้างหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหมุนตัว แต่นี่คือเราก็จะพักช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่าให้เกิน 15 วินาที หรือว่า 30 วินาทีค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราพักเกินกว่านั้นกล้ามเนื้อของเราจะไม่ทำงานนะจ๊ะ โอเค พร้อมนะ 3 2 1 หายใจเข้าและออกค่ะ จังหวะที่เรายกขาขึ้นหายใจเข้านะ อย่างนี้ อึ๊บ หายใจเข้า ลง นะ จังหวะที่งอตัวเนี่ยหายใจเข้า จังหวะที่เอาตัวลงหายใจออก ทำไปเรื่อยๆ อันนี้มีไม่กี่ท่านะคะ แต่รับรองได้ว่าโดนแน่นอน ทำก่อนนอน ก็ได้ 2 ชั่วโมงเนาะ หรือว่าพอเราตื่นนอนก็เอาไปทำตามได้เลยจ้ะ นะคะ มาหมุนไปเรื่อยๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่ายิ่งถ้าเราเกร็งหน้าท้องมันจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดี มากกว่าการที่เราเล่นเฉยๆขึ้นลง มันจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เกร็งหน้าท้อง มันก็จะทำให้เจ็บหลังได้นะทุกคน ถ้าใครมีปัญหาปวดคอ ก็แค่เอามือแตะไม่ต้อง ยกตัวขึ้นมาแบบที่จีทำก็ได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจ้า ใกล้ครบแล้วนะ อีกนิดเดียวค่ะ หายใจเข้าและออก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โอเค โอ้โห สุดยอดไปเลย ทุกคนทำได้ค่ะ มาท่าที่2กันเลยดีกว่า อันนี้ก็จีขอใช้เป็นยางยืดออกกำลังกายเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่ LINE @sexyfit ใส่แอดนะคะ อันนี้เป็นยางรุ่นเก่า อันนี้เป็นยางตัวใหม่ก็จะเป็นแบรนด์ของเราเองเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ต้องใช้ยางยืดอันนี้ก็ได้นะคะ แค่แนะนำเนาะ ถ้าเกิดมีมันก็จะทำให้โดนพุง โดนเอวของเรามากกว่าเดิมนั่นเอง จ้ะ เราจะใช้แบรนด์นะคะ ค้างไว้ที่ เราจะก้าวขาออกนะคะ เอาขาออก ถ่างออกไปนิดนึง ให้ประมาณอยู่ช่วงตัวนะคะ แล้วก็ทำท่าเหมือนซิทอัพขึ้นและลงแบบนี้เลยนะ ให้มือข้างหนึ่งวางอยู่ที่ ให้มือสองข้างนะคะ วางไว้ที่ด้านข้างลำตัว และขึ้นลง จังหวะขึ้นหายใจเข้า เขม่าท้อง ลงหายใจออกนะคะ เราขอทำ2เซตนะ อันนี้ก็คือเซตที่1ผ่านไป เราจะพักแป๊บหนึ่งนะคะ พักหายใจเข้าและออก เข้าและออกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะ เซตที่2ของเรากำลังจะเริ่มขึ้นทุกคน ถ้าไหวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มท่าที่2 เซตที่2ของเราเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมคุมอาหารด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คุมอาหารมันไม่ลดแน่นอนเอวนะ ที่สำคัญก็คือการคุมอาหาร นะจ๊ะ แล้วก็พยายามทานไฟเบอร์เยอะๆ ทานผักเยอะๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ดื่มน้ำเยอะๆต่อวันนะคะ ถ้าเราว่าดื่มน้ำน้อยมันอาจจะทำให้ไม่โดน ไม่แบบว่าไขมันอาจจะ ไม่ชำระล้างออกไปนะคะ ร่างกายเรามันก็จะทำให้ไม่สดชื่น เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ขึ้นและลง ขึ้นและลงค่ะ สองท่าแรกค่อนข้างเหนื่อยค่ะ ท่าท้ายๆมันก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ละ ขึ้นลง ขึ้นลง หายใจเข้าตอนขึ้น ตอนลงหายใจออกนะ ทำวนไปเรื่อยๆ ใกล้ครบแล้วนะคะ โอเค ถ้าเกิดมียางก็ใช้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใช้ แต่แนะนำให้มีดีกว่านะคะ สั่งได้ที่ LINE @sexyfit ใส่แอดนะจ๊ะ ตอนนี้ลดราคาอยู่เหลือแค่ เท่าไหร่เอง 499 เองเนาะ มาท่าที่3 ท่าที่3ของเรานั่นก็คือ ให้เรานอนลงไปที่เสื่อโยคะนะ แล้วเราก็ทำ ขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนท่าว่ายน้ำอะที่ขา เหมือนตีน้ำอยู่อะ ปึ๊บปึ๊บขึ้นลง2ที งอตัวเข้ามา งอเข่าเข้าหาข้อศอกเห็นไหม ท่านี้นอกจากจะได้เอวแล้วก็ยังได้หน้าท้องล่างด้วยแหละ หน้าท้องบนด้วย จริงๆมันได้เกือบหมดเลยแหละท่านี้ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนิดนึง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสะดวกแล้วจะกลับมาถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมนะ ช่วงนี้แบบเจ็บๆแขน เจ็บๆข้อมือ ตรงเอ็นข้อมือมันอักเสบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะวิดีโอ หรือว่าใครอยากเข้าร่วมกลุ่มก็ดูใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะ มันจะมีคำอธิบายอยู่ เดี๋ยวเรามาเซตที่2กันนะคะ หายใจเข้า ปึ๊บ งอ จังหวะงอตัวเนี่ย เกร็งหน้าท้องด้วยนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เกร็งหน้าท้องตลอดได้ยิ่งดี เพราะมันจะทำให้ โดนหน้าท้องมากๆนะจ๊ะ ขึ้นและลง ตีเท้า2ทีขึ้น1และ2และงอตัวขึ้น1 2และงอตัวขึ้น1 2งอตัวเขม่าท้อง เยี่ยม1 2และเขม่าท้อง โอเค พร้อมกับท่าต่อไปไหม เริ่มเลยท่าที่4ท่าที่4ของเรา เตรียมตัวจ้ะ ให้ตะแคงตัวไปด้านข้าง เอาข้อศอกวางไว้ แล้วเราก็ ฮึบ เอาข้อศอกให้โดน ใกล้ๆบริเวณหัวเข่ามากที่สุด แล้วก็เหยียดตัวออก เราจะนอนราบลงไปเลยนะคะ ขึ้นและลง ขึ้นและลง นะคะ ใครสนใจอยากดูรายละเอียดอะไรก็สามารถคลิกใต้วิดีโอได้เลยนะ เราจะมีคำอธิบายวิดีโอนี้ไว้ด้วย แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือว่าช่องทางการติดต่อนะคะ จะอยู่ข้างล่างเลย มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ขึ้นและลง ขึ้นและลง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันพบกันได้ทุกวันพุธ ศุกร์ และอาทิตย์จ้ะทุกคน ใกล้หมดแล้วนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ทำตามไปเรื่อยๆค่ะ